สภาเกษตรกรจังหวัดยโสธร ลุยจัดเวทีสร้างการรับรู้ถึงทิศทาง และวิถีทางการพัฒนาภายใต้แผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมฉบับที่ 2 ระยะที่ 2 อีก 4 อำเภอ 4 ท้องถิ่นครอบคลุมทั้ง 9 อำเภอของจังหวัดยโสธร โดยมีกลุ่มเป้าหมายอำเภอละ 25 คน โดยมุ่งหวังให้เกษตรกรเป็นพลังสำคัญในการผลักดันต่อการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจและสังคม โดยมีกรอบแนวทางการพัฒนาที่สำคัญคือ 1 หลัก 2 ฐาน 3 ทิศ 11 ทาง และ 32 วิถีภายใต้แผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมฉบับที่ 2
มีพื้นที่อยู่37ไร่อยู่ที่ดอน มีนาอยู่37ไร่แต่ว่ามีสาอยู่เก้าหน่วย มาขุดหลายทีสิบ่เสียทีเอาเสียไป
เวทีแรกอำเภอไทยเจริญเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2568 ณ ที่ทำการสมาชิกสภาเกษตรกร จังหวัดยโสธร ตำบลน้ำคำ อำเภอไทยเจริญ จังหวัดยโสธร เวทีที่ 2 อำเภอไทรมูล เมื่อวันที่ 21 มกราคม 2568 ณ อาคารอเนกประสงค์งานป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลตำบลไพรมูล อำเภอไทรมูล จังหวัดยโสธร เวทีที่ 3 อำเภอเมืองยโสธร เมื่อวันที่ 23 มกราคม 2568 ณ ศูนย์เกษตรกรบ้านดอนยาง ตำบลค้อเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร เวทีที่ 4 อำเภอกุดชุม เมื่อวันที่ 24 มกราคม 2568 ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลกำแมด อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร
มีพื้นที่อยู่37ไร่อยู่ที่ดอน มีนาอยู่37ไร่แต่ว่ามีสาอยู่เก้าหน่วย มาขุดหลายทีสิบ่เสียทีเอาเสียไปซะก็เดี๋ยวเห็นไปยามใดก็เห็นสารอยู่เห็น
โดยการดำเนินการกิจกรรมดังกล่าวเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ทั้งนี้สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดยโสธร หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดผู้นำชุมชน องค์กรเกษตรกร ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคราชการที่เกี่ยวข้อง ทั้งในระดับอำเภอและตำบล จะเป็นกลไกเครือข่ายที่สำคัญในการสร้างการรับรู้เชิงพื้นที่ อันนำไปสู่การนำแผนไปขับเคลื่อนในทางปฏิบัติ ในทุกมิติควบคู่กันไปเพื่อให้เกษตรกรผู้นำชุมชน องค์กรเกษตรกรองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องในจังหวัด ให้ได้รับทราบ และนำไปขับเคลื่อนการแก้ไขพัฒนาการเกษตร ในภารกิจของหน่วยงานตนเองต่อไป